ท่านประธานสภาที่เคารพ ดิฉันนางอนุรักษ์ บุญศล สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดสกลนคร พรรคเพื่อไทย กราบเรียนให้ท่านประธานทราบว่าปัญหายาเสพติดเป็นปัญหาหนึ่งที่มีการต่อต้านจากสังคมไทยในทุกยุคทุกสมัย เป็นปัญหาที่ไม่รู้จบค่ะ เมื่อมีผู้ผลิตย่อมมีผู้เสพ เมื่อมีผู้เสพย่อมมีผู้ผลิต ซึ่งเป็นเรื่องของการแสวงหาความร่ำรวยโดยอาศัยร่างกายของมนุษย์ เป็นบันไดก้าวเหยียบไหล่ หลีกความตายสู่ความมั่งคั่ง ยิ่งรัฐบาลหรือหน่วยงานของรัฐอ่อนแอ ไม่สามารถที่จะ ป้องปราม ปราบปราม ป้องกันแก้ไข ได้ ปัญหายาเสพติดก็ยังมีอยู่ในสังคมไทยต่อไป และจำนวนปริมาณยาเสพติด การกระทำความผิด ด้านการผลิต ด้านการค้า ด้านการเสพ กราบเรียนให้ท่านประธานทราบว่า มหาศาล ท่านประธานที่เคารพคะ ข่าวรายวันเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตำรวจภาค 5 รวบเครือข่ายยาเสพติดรายใหญ่ยึดยาบ้า 2.3 ล้านเม็ดได้ ตำรวจเชียงใหม่จับยาบ้าล็อตมหาศาล 15 ล้านเม็ดค่ะ ปส.ทลาย 3 แก๊งยาบ้า ยึดกัญชา 2.4 ตัน ยาบ้า 1.5 ล้านเม็ด ยึดทรัพย์มหาศาล ทุกวันนี้ค่ะ กราบเรียนให้ท่านประธานทราบอีกครั้งว่า เล็กๆไม่ใหญ่ๆค้าค่ะ สิ่งเหล่านี้ส่งผลกระทบที่เกิดจากการใช้ยาเสพติดทั้งทางตรงและทางอ้อม ได้สร้างความเสียหายต่อทรัพย์สินและชีวิต ตลอดจนความรู้สึกไม่ปลอดภัย ไม่สงบสุข เดือดร้อน ทุกข์ทรมานของผู้คนในสังคม ทั้งคนใกล้ชิดและสังคมโดยส่วนรวม ในปัจจุบันนี้การแพร่ระบาด ของยาเสพติด ซึ่งปัจจุบันได้แพร่กระจายเข้าสู่ กลุ่มนักเรียนนักศึกษาอย่างกว้างขวาง การปฏิบัติการในเชิงรุก ทางตลาด การค้าของผู้ค้ายาเสพติด ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มช่องทางเข้าถึงนักเรียนนักศึกษา โดยใช้นักเรียนนักศึกษาด้วยกันเป็นเครือข่ายของผู้จำหน่าย ผู้เสพจะกลายเป็นผู้ค้า เมื่อเป็นผู้ค้าก็จะออกจากวังวนยาเสพติดและผู้ค้าไม่ได้ เส้นทางสุดท้ายก็ไปอยู่ในเรือนจำ คนล้นคุก ออกมาค้าอีกค่ะ เอาไว้เสพ ค้าติดคุก ออกจากคุกก็ค้า อย่างนี้ร่ำไปค่ะ ทีนี้เรื่องของการท้าทายอีกเรื่องหนึ่ง ก็คือเรื่องของการผลักดันกัญชาให้ถูกกฎหมาย หลังพรบยาเสพติดให้โทษฉบับที่ 7 พุทธศักราช 2562 มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2563 ทำให้เกิดความสับสนว่ากัญชาสามารถปลูกได้แล้วครอบครัวละ 2-3 ต้น ครอบครัวละ 4-5 ต้น เพื่อ รักษาโรค โดยเฉพาะตอนนี้กำลังดังมากๆค่ะท่านประธานคะ พันหางรอกจากจังหวัดสกลนคร รัฐบาลทุกกระทรวงต้องออกมาบอกให้ชัดเจน ทุกกระทรวงนะคะดิฉันต้องให้สื่อว่าทุกกระทรวงเพราะทุกกระทรวงนั้น ยึดโยงกับประชาชน ข้าราชการยึดโยงกับประชาชน กัญชา ใช้ทางยาเท่านั้นโดยมีแพทย์สั่งเป็นยาเพราะสามารถรักษาโรคได้ประชากรทั้งโลกนี่เกือบ200 ล้านคนเสพกัญชานะคะ ถ้ารัฐบาล ปล่อยให้ทุกคนในประเทศไทยคิดไปเองว่ากัญชาถูกกฎหมายแล้ว แต่จริงๆแล้วกัญชาผิดกฎหมายนะคะแต่คนในประเทศบอกว่ากำลังจะถูกกฎหมายทำให้วัยรุ่นเสพกัญชากันอย่างบ้าคลั่งเดี๋ยวนี้ค่ะวัยรุ่นทั้งชายและหญิงโดยเฉพาะวัยรุ่นชายต้องกราบเรียนให้ท่านประธานทราบว่าเสพกัญชากันอย่างบ้าคลั่ง เรียกกลุ่มก๊วนของตนเองว่าสายเขียว ดิฉันฝากกรรมาธิการไปถึงรัฐบาล ต้องฝากกรรมาธิการว่าต้องศึกษาให้รอบด้านจริงๆว่าจะทำอย่างไรบ้างโดยเฉพาะดิฉันนั่งฟัง เพื่อนสมาชิกในสภาผู้แทนราษฎรบอกว่าการที่มาแก้ปัญหาปล้อมปรามปราบปรามแก้ไขปัญหาเรื่องยาเสพติด เป็นเงินเป็นจำนวนมากเลยทีเดียว ต้องบอกว่าจำนวนมหาศาลเลยทีเดียวนะคะเป็นหลัก 5,000 ล้าน 5,000 ล้านนะคะ ซึ่งดิฉันอยู่ในสภาผู้แทนราษฎรร้องขอฝายชะลอน้ำแค่30 ล้าน20 ล้าน40 ล้าน50 ล้านปีหนึ่งเนี่ยที่จะไปกั้นให้พี่น้องประชาชนของดิฉันได้ใช้น้ำบริเวณนั้นแค่ 200-300 ล้าน ยากแสนเข็ญยิ่งกว่าเข็นครกขึ้นภูเขาอีกแต่นี้นั้นพอเอามาสู่การป้อมปรามปราบปรามแก้ไขปัญหายาเสพติดดังนั้นดิฉันฝากกรรมาธิการผ่านไปให้ถึงรัฐบาลและแก้ปัญหาได้ให้ได้ว่าวิกฤตคนเสพยาเสพติดจำนวนมากจะแก้ไขปัญหานี้อย่างไรวิกฤตคนค้ายาเสพติดจำนวนมากเล็กๆไม่ใหญ่ๆค้านี่จะแก้ไขปัญหากันอย่างไร ดิฉันมีตัวอย่างของระเบิดเวลาค่ะท่านประธานคะเป็นระเบิดเวลาเป็นระเบิดอารมณ์เป็นระเบิดการฆ่าระเบิดการข่มขืนคือคนเสพยาเสพติดอยู่ในหมู่บ้านที่เสพจนติดแล้วไปบำบัดมาแล้ว ถ้าภาษาของดิฉันเรียกว่า ไม่สมบูรณ์ทางสมองแล้วแต่ถ้าเสพ เหล้าเข้าไปหรือดูดบุหรี่เข้าไปเพียงมวนสองมวนปฏิกิริยาที่จะให้สำนึกของความเป็นมนุษย์นั้นถดถอยลงทันทีเพราะอะไรดิฉันถึงเรียกว่าระเบิดเวลาในหมู่บ้านเพราะว่า สามารถที่จะก่อเหตุได้ตลอดเวลาโดยเฉพาะข่มขืนเด็กเล็กๆป.1 ป.2 ป.3 ป.4 ดิฉันสนับสนุนตั้งกรรมาธิการสามัญวิสามัญค่ะเพื่อแก้ไขปัญหา อย่างรอบด้าน แก้ปัญหายาเสพติดให้ได้ค่ะเป็นพระคุณอย่างสูงค่ะ
ครับ